Welcome everybody to this introduction to the International Relation and Global Affairs major at Mahidol University International College. Let's take a trip and see what this major is all about. So what is international relations and global affairs? It's the study of interactions between states, international organizations, and the interface between politics, economics, law, culture, religion, and society.
So why should we study international relations and global affairs? We are fundamentally a political animal. The world around us very much affects how we live our lives. Everything that we do, our economy, ability to travel, all of these things are directly affected by decisions that are made outside of ourselves.
Studying international relations gives you the necessary tools and skills to succeed in your lifelong journey and the possibility to choose from a wide range of career prospects after university, such as academia and research, politics and diplomacy, business and consulting.
So understanding international relations gives a student an edge. Your ability to think, your ability to understand the nature of the world around you, to understand the nature of power, to understand conflict and how conflict starts and how it can be resolved. All of these things are important. They're transferable into any line of work or any professional career.
ในภาควิชาของเราจะมีวิชาใหญ่ ๆ อยู่ 2 กลุ่มก็คือกลุ่มวิชาที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็กลุ่มวิชาที่เกี่ยวกับกิจการทั่วโลกค่ะ ในกลุ่มวิชานี้เราจะเน้นเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นหลักนะคะ อย่างเช่น สงคราม ความยากจน ปัญหาสภาพแวดล้อม ปัญหาเศรษฐกิจถดถอย หรือว่าปัญหาด้าน healthcare หรือการศึกษาต่างๆ ค่ะ สำหรับ MUIC การเรียนการสอนในทุกสาขาวิชาจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เรามีนักศึกษาทั้งไทยและต่างประเทศทุกๆเทอมเนี่ยเราก็จะได้รับนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศ เรามีมหาวิทยาลัย partner อยู่ถึง 300 กว่ามหาวิทยาลัยทั่วโลกค่ะ เราก็มีนักศึกษาที่สนใจไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศเช่นกัน เราก็จะมีการเรียนการสอนในรูปแบบ coaching ค่ะ โดยเราจะแบ่งนักศึกษาออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ให้นักศึกษาเนี่ยเลือก topic เอง หรือบางครั้งอาจารย์ท่านก็จะเลือก topic ให้นักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้คิดแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ พอคิดปุ๊บเขาก็ใช้ข้อมูลที่ได้อ่านมา ประกอบกับข้อมูลที่มีจากวิชาอื่นๆ สร้างออกมาเป็นบทวิเคราะห์แบบในแบบฉบับของเขาเองค่ะ สำหรับ speech เราจะส่งเสริมให้นักศึกษาทำในทุกวิชาเลยค่ะ เพราะว่าการที่นักศึกษาได้ออกมาพูดเนี่ยมันช่วยส่งเสริมให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะพูด กล้าที่จะคิดเรียนรู้ข้อผิดพลาด แล้วก็ข้อแข็งแกร่งของตัวเองค่ะ
However, I believe as long as we work together, we can ensure that these future generations do not meet the same fate faced by us. Thank you.
อีกเทคนิคการสอนหนึ่งนะคะที่นักศึกษาหลายคนเนี่ยชอบมากเลยก็คือการดีเบต เพราะว่าการดีเบตมันทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองที่หลากหลาย เพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีความเชื่อใดเชื่อหนึ่งทีนี้เนี่ยเวลาที่ไปดีเบต เราอาจจะต้องคิดในมุมอีกมุมหนึ่งในมุมตรงข้าม ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ตัดสินอะไรง่ายๆ จนทำให้เกิด bias ทำให้นักศึกษาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยความเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับความแตกต่างได้ สำหรับสาขาวิชาของเรานะคะ มีไฮไลท์หลักๆ คือ option ในการจบการศึกษาค่ะ option แรกก็คือนักศึกษาสามารถที่จะลงการฝึกงาน 12 เครดิตในการจบ option ที่ 2 ก็คือเรียนเพิ่มอีก 3 ตัววิชาใดๆก็ได้ค่ะในภาค หรือจะทำเป็นวิทยานิพนธ์ฉบับย่อ เลือก topic เอง เลือก advisor เองค่ะ สาเหตุที่เรามี option ให้นักศึกษาเลือกในการจบก็เพราะว่านักศึกษาแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายไม่เหมือนกันหลังจบการศึกษานะคะ บางคนเนี่ยอยากจะไปต่อปริญญาโท ก็เลยลงทำวิทยานิพนธ์ฉบับย่อ เพราะว่าสามารถต่อยอดไปเป็นวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทได้ ก็จะช่วยร่นระยะเวลาในการทำวิทยานิพนธ์ตอนอยู่ป.โทค่ะ อีก option หนึ่งก็คือเลือกเรียนเพิ่มอีก 3 ตัว นักศึกษาที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะเรียนต่อดี หรือว่าจะไปทำงานดี ก็เลยเลือกที่จะลงเรียนเพิ่ม เพื่อจะค้นหาตัวเองเพิ่มขึ้นว่าจริงๆแล้วชอบอะไร ส่วนนักศึกษาที่เลือกที่จะไปฝึกงานเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มเป็นหลัก กลุ่มแรกก็คือนักศึกษาที่อยากจะลองว่าชอบสายงานทางด้านสังคมหรือเปล่า ทำแล้วเป็นยังไงมีโอกาสที่จะก้าวหน้าไหม ก็เลยเลือกที่จะฝึกงานในด้านนี้ แต่นักศึกษาบางคนไม่แน่ใจตัวเอง ฉันจะไปภาคธุรกิจได้ไหม ก็เลยเลือกที่จะไป intern กับภาคธุรกิจค่ะ
I chose MUIC because I felt like it has a really unique course, and especially IRGA, I feel like it has a very distinct dynamic and it really aligns with my interests. And the more that I've dug into the courses, the more I find that it matches my dynamic.
มันไม่ใช่แค่การเรียนว่าเราเข้ามานั่งฟังอาจารย์พูดแล้วก็จบคลาสมันไม่ใช่ มันมีระหว่างเรียนเนี่ยมันมีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำนะครับ สิ่งที่ผมรู้เลยว่าผมได้มามากคือกระบวนการความคิดของเราเนี่ยมันเติบโตขึ้น เราได้เรียนรู้ว่าเขามีกฎหมายบ้านเมืองที่ไปมาเป็นยังไง แล้วสิ่งที่สำคัญสุดคือการที่เราได้เอามาเปรียบเทียบกับประเทศเรา แล้วเราก็ดูว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้น